ตูดไปนั่งทับเสี้ยนที่ไหนมา
อันนี้
คันตั้งแต่เล่นแล้ว
อันนี้มุกใช่ไหมเนี่ย
ไม่มุกกับคันจริงดูตุ่มขึ้นเลยเนี่ย ไอ้ตุ่มนี่ขึ้นนี่อยากจะรู้ว่าตุ่มหรือสิวเนี่ย
แม่สิวขึ้นตูดด้วย
เฮ้ยนั่งทับเสี้ยนที่ไหนมา
เออเฮ้ย
เดี๋ยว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 พี่เสื้อดำนี่ไม่มองหน้ากูเลย
ทำไม ทำไมอ่ะ
มองอย่างนี้เลย
เขาตั้งใจดูแกอยู่
อ๋อ
เออ
คันตุกคันหูไม่รู้ไปไหนแล้ว
สงสัยก่อนนอนไม่ล้างตูด
ไม่ได้
สิวขึ้นตูด เออ
คันหู
ไม่ล้างหน้าสิวยังขึ้นเลยไม่ล้างตูดสิวก็ขึ้นได้
ข้างหน้าคัน เดี๋ยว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  มือกีตาร์มีความสัมพันธ์อะไรกับแตกไหมคะ
มันเป็นคีย์ที่เขาเล่นฮะ
อ๋อคีย์เหรอ
เออ
อ๋อแล้วก็ไม่บอกนึกว่าเคยเห็นแต่ กูจะเกลียดตีแตกนี่ละ คนจะร้องเพลงมาแตะแต่แตะอยู่ฮะ คันเยอะไม่รู้ไปไหนแล้วเอาตรงนี้มาฟังอยู่
ลักษณะไม่รู้จะร้องอะไร
คันอยู่ข้างใน ที่
โอ้โห สงสัยกองข้างหลังไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสงสัยแตกจะดึกจัด ละแตกน้องเพียนลงให้แตกน้องเพียนแล้ว ลักษณะลักษณะนี้สงสัยแตกจะโบด
โอ้โห
เฮ้ย
เรียกเจ๊เลย บอกเจ๊
นี่
เรียกจ๊ะเจ๊เจ๊ลูกหลานขอจับมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียกกูเจ๊แล้วกูแทบจะไม่ให้จับซะเลยเว้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่สาวด้วยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่มามันก็ไม่
ไม่อะไรวะ
ดูข้างในดู ที่ไรคนดู ให้ใครนะ ขอให้เป็นอย่างนี้ ก็น้องพี่แต่ ที
เอาบ้างเว้ย
มึงให้กูร้องได้ยังไง เพลงนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ทำไม
นอกจากคำว่าแตะเท่านั้น
เออมือกีตาร์ก็เล่นกัน
แหม กล้องนะคะ กล้องนี่ถ่ายเสยขึ้นมาเลยนะพี่นะ
มันเป็นมุมกล้องของพี่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้โห แหมมีสบตา ไม่ต้องห้ามมันนะ
อะไรพี่อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเฮ้ยคนมีปมด้อยกับแตะก็อย่างนี้แหละ คันหูไม่รู้เป็นอะไรเอาสำลีมามันก็ไม่หาย อยู่ข้างในกันหูที่ไรคนดูทุกที แค่น้ำตาให้หายค่ะเอาอะไร จะเป็นที่ยอมคนอย่างนี้
<laughs> ไม่ต้องห้ามมันเพื่อนไม่ต้องห้ามมัน
ไม่ห้ามไม่ห้ามปล่อยมาเลยปล่อยมาไม่ต้องห้ามมันไม่ต้องห้ามมันเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเมื่อยแต๊ดมันก็หยุดเองแหละ
เออ เนี่ย ลักษณะนี้เหมือนสงสัยแตกสยดแล้วล่ะดูแล้ว วันนี้นะคะเขาบอกไว้เลยว่าวันนี้กิริยาคำพูดคำจาใดที่พวกเราไม่สุภาพต้องขออภัยวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะกันนะคะวันนี้ใครเข้ามาขอให้มีความสุขตลอดปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลยวันนี้ขอทิ้งท้ายกันด้วยแค่นี้ขอบพระคุณค่ะ
ผมเชียร์ผมส่งท้ายให้น้องจ้าด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนแล้วกันนะสนุกกันต่อแล้วกันนะครับกับพี่ๆวาเลนไทน์สองพันสิบครับ